บวกครับน้องชายพี่มาช่วยแล้ว
ทำไมไม่อ้วน เอาวะ สอนหน่อยครับ
ขอบคุณครับพี่ชาย
เหลืออีกแต้ม
โบดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับโบดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับ
ชื่อแท็กครับบวก
อ๋อแท็กป่าแท็กโอเคครับป่าแท็กโอเคครับ
ป่าต้องมา
<laughs> ป่าแท็กตายแล้วป่า <laughs> ป่าครับป่าสิบเก้าผมต้องผมโดนลบไปหนึ่งเมื่อกี้
ลบลบลบจากเจมส์ฮับ
บอกแล้วไงเขาชื่อปลาแท็ก
โอ้เจมส์ครับ
อย่าเพิ่งไป
โอ้
เอาไงต่อพี่
โอ้ป่า
บวกก
ดีมาก
จับไปเขาแล้วเอ้ยยี่สิบเก้า win
เอาเลยดำดำทีนี้ดำดำ
ไอ้ ยี่สิบเก้า win คร
ป่าแท็กัมาแล้ว
บ มายี่สิบเก้า win ครับมาสแกนเลย
ป้าของจริงวะ
ป่าครับป่าแท็กเอ้ยมามาสแกนสแกนสแกน
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไป
ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา
ลบลบลบจากเจมส์ฮับ
สม
เจม
ดูยังไงบอกแน่ อย่าเพิ่งไปค่ะ งอนนะ ไรเนี่ยพี่
หมดจริงๆแล้วบวกบวก
อุ้ย
เอาไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแท็กครับ
ว่าแล้วต้องเป็นหวัง ชื่อภูมิ
ลบสู้ๆนะครับพี่
รอแป๊บนะพี่เอ
ตอนนี้กูเต็มครับ
จบจบไปบวกครับ
อย่าเคี้ยวเสียงจับจับ พี่ครับ จำคำนี้ได้ไหมครับ หดเลย ใครโดมาได้ก็โดนะ พี่เจมพี่ท็อปอย่า ลาก่อนครับทุกคน
ลบ
บายบายครับ พ่อหรูกรนคอคอ ทอ